โอ้โห มาได้ยังไงเนี่ย ครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มาตีปลาช่อนนะครับ นี่เป็นคล้ายๆนาน้ำท่วม แต่น้ำมันน่าจะลดแล้วครับ โอ้ ไม่ได้ส่งเลยอ่ะ อ้วนมากเลยนะ อ้วนเลยยังอ้วนเลย ครับ ก็สวัสดีครับพี่เพื่อนๆนะทุกท่านนะครับผม และแจ็คนะครับ ก็ เป็นปลาช่อนนะครับนาน้ำท่วมครับ ตัวแรกของเช้านี้นะครับอย่างอ้วนเลย ตัวกำลังดีนะครับผม ไซส์ดีอยู่ กบยางjackzoนะครับ ตัวนี้ ขนาดปกติครับมาตรฐานนะครับ ในตัวใหญ่นะครับผม กัดก็ไม่ได้ส่งนะครับผมกลัวมันคายเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่า มันมีคนเข้ามานะครับมันมีคนเข้ามาตีอยู่เรื่อยๆพอดีมันก็อยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้แล้วทีนี้เราก็ ขี่รถผ่านอยู่เรื่อยๆเราไม่รู้ครับเราเพิ่งมารู้ตอน มันสายเกินไปแล้วครับตอนปลามันระแวง <laughs> โอเคครับ กบยางjackzoนะครับ สีชมพู ครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สุดยอดอีกแล้วครับผม อือหือ อือหือ ตอนจะโดนนี่โดน เหมือนเดิมแหละ โอ้ย สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ ก็ ปลาช่อนนะครับผมลุยป่าเข้ามาครับมาจากป่านะครับ นะครับ กบยางjackzoมินินะครับผม ตัวแค่นี้นะครับ ก็กัดนะครับ มิดคอเลย โอเคครับผมตามปลาใหญ่เข้ามานะครับกัดตอนมันหลุด โอเคครับ เดี๋ยวก็จะออกไปแล้วครับก็สภาพใหม่ครับ เป็นป่านะครับก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ป่าล้อมหมดเลยจะเป็นร่องน้ำอยู่ตรงกลางครับค่อนข้างเปลี่ยวครับเดี๋ยวจะออกไปแล้วครับผม โอเค ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กบยางjackzoครับ สุดยอดครับ จะไม่ได้สักตัวเลยนะของเนี้ย ก็สวัสดีครับนะครับ ร้อนมากนะครับผม ก็มาตีปลาช่อนนะครับ เอากบยางมาเทสนะ ก็สำหรับหมายนี้ก็ เป็นหมายข้างทางคลองดินนะครับ เราจะลองตีลองดูนะครับตียัดเข้าไปข้างหน้ามันเป็นปากท่อนะครับ อือหือ ปลาเล็ก โอ้ย เห็นไหมนะ เห็นไหมก็กัดอีกแล้ว
เล็กเกินนะแจ็ค
ปลามันตัวเล็กเกินมันอมเหยื่อไม่ได้ไง นี่ตัวนึงอยู่ข้างหน้านี่ ไอตัวนี้วัดแล้วรอบนึงแล้ว เห็นไหมน่ะ โอ้โห โอ้โห นี่ครับใช่ไหม หลุดแล้วทีเนี้ยหลุดแล้วทีเนี้ย
นี่ดูเหมือนมีน้ำหนัก
เห็นนะครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าเห็นตอนกันไหม โอ้ใส
เออ วันนี้กำลังสวย
นี่กำลังสวยเลย มันไม่เห็นตอนกัดหรอกดูละ ต้องพูดอีกนะตัวใหญ่ก็อยากจะพูดอยู่ โอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับตัวปลา ขนาดเหยื่อเล็กขนาดนี้ ปลายังมีตัวเล็กกว่า เหยื่ออีก กัดยากเอ้ยกัดดี แต่กัดไม่ค่อย วัดไม่ค่อยติดนะครับ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย กบยางjackzoนะครับ สีชมพู โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตีข้างหลังต่อ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ครับคลองครับลุยป่าลงมาครับ โอเคครับ สุดยอดครับผม โอ้โห โอ้ยไม่เห็นตอนกัดเลย ไม้เดียวเลย เอ้า เอากล้องทำไมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับนานาครับอู้กล้องมันทำไมเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับกบยางjackzoนะครับผม ตีไปไม้เดียวเลย ใสแดดเดียวนะครับผม โอเคครับ จะลองตีอีกลองดูน่าจะมีอีก กัดแล้วก็ส่งสายนะครับตีตามนี้ โอเคครับเดี๋ยวลองอีกครับ สุดยอดครับ ข้างหลังกล้อง ดูนี่จะกัดไหม โอ้โห โอ้โห มาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห กัดแล้ว โอ้โห ไปเลยอ่ะ กัดก็กัดแบบไม่ตั้งใจไปก็ไปแบบไม่ตั้งใจอีก โอ้โห เหยื่อตัวเล็กนะครับมันกัดแล้วมันกระโดดขึ้นเลย ก็ยกขึ้นฝั่งเลย ประมาทไปครับ